ระบบนิเวศป่าเต็งรัง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงระบบนิเวศป่าเต็งรัง ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บนพื้นที่ สี่พันเจ็ดร้อย ไร่ และผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์กว่า หนึ่งพัน ไร่ จึงได้สร้างอุทยานธรรมชาติวิทยาป่าเต็งรังเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาบรมราชินีนาถ ให้พื้นที่ป่าดังกล่าวเป็นพื้นที่อนุรักษ์เพื่อคงสภาพไว้ เพื่อเป็นการศึกษาปัจจัยที่มีผลกระทบต่อระบบนิเวศป่าเต็งรัง และสามารถนำไปเผยแพร่ให้กับผู้ที่ต้องการศึกษาได้ ต่อมาพบว่าป่าเต็งรังเป็นป่าที่มีประโยชน์ในหลายๆด้านในการดำรงชีวิตของเรา ซึ่งเปรียบเสมือนปอดของวิทยาเขต และแหล่งรวมทรัพยากรธรรมชาติให้แก่มนุษย์อยู่อย่างไม่จำกัด เราจึงควรอนุรักษ์ดูแลผืนป่าให้อุดมสมบูรณ์อยู่เสมอ ปัญหาที่พบเจอคือการล่าสัตว์ การเก็บเห็ด และขยะในป่าที่อาจเกิดจากชาวบ้านที่เข้าไปล่าสัตว์ เก็บเห็ด โดยการนำขนมอาหารเข้าไปรับประทานและมักทิ้งไว้ในป่า โดยไม่นำออกมาทิ้งในถังขยะด้านนอก และนี่คือส่วนของทางเข้าด้านหน้า จะเห็นได้ว่าไม่มีถังขยะ และมีขยะพลาสติกจำนวนเยอะมาก ทำให้ส่งผลกระทบกับสัตว์ป่า คือพวกเหล่าสัตว์จะกินขยะทุกชนิดทั้งพลาสติก โลหะอลูมิเนียม โดยไม่รู้ว่าของเหล่านั้นเป็นสิ่งอันตรายถึงชีวิต พลาสติกที่กินเข้าไปเรื่อยๆ จะตกค้างและอุดตันอยู่ในกระเพาะและลำไส้ เมื่อมีปริมาณมากขึ้นจะไปบดบังการดูดซึมแร่ธาตุและน้ำ ส่งผลให้สัตว์ป่าขาดสารอาหาร โดยสังเกตได้จากภายนอกคือขนซีดขาว ขนร่วง ตาฝ้า อ้าปากค้าง ท้องอืด ผอม ถ่ายไม่เป็นก้อน ภาพเหล่านี้คือสัตว์ที่ได้รับประทานขยะพลาสติกที่เกิดจากฝีมือมนุษย์ จนสัตว์บางตัวได้เสียชีวิตลง สำหรับวิธีการแก้ปัญหา คือ หนึ่ง เฝ้าสังเกตการหาสาเหตุของการเกิดขยะและการล่าสัตว์ สอง หาจุดตั้งถังขยะบริเวณต่างๆที่ผู้คนชอบนั่งพักผ่อนเป็นส่วนมาก สาม ทำโปสเตอร์ คลิปวิดีโอ ให้รู้ถึงข้อเสียของการล่าสัตว์และทิ้งขยะในป่าเต็งรังเพื่อรณรงค์ปลูกจิตสำนึกที่ดีให้แก่ชาวบ้าน ต่อมามีการสร้างถังขยะที่มีลักษณะเหมือนตอไม้ และนำไปตั้งประตูทางเข้าและในบริเวณทั่วป่าเต็งรัง ส่วนในด้านการจัดการขยะคือ นำเข้าเท่ากับนำกลับ เราจัดเป็นระบบปิด คือป้องกันขยะทุกอย่างไม่ให้ออกมาข้างนอก จัดทำถังขยะเหมือนตอไม้ที่มีขนาดสูง ก้นถังขยะเป็นช่องโหว่เพื่อทำฐานรองขยะที่เป็นฐานถาวรโดยการขุดหลุมประมาณ หนึ่งส่วนสาม ของถังขยะ ไม่ให้ถังขยะเอียง หรือล้มได้ง่ายเพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์ป่าเข้ามากินได้ จากการสังเกตแล้วได้ผลดีคือผู้คนต่างเริ่มทิ้งขยะลงถังมากขึ้น และสัตว์ได้รับผลกระทบน้อยลงอย่างต่อเนื่อง แต่ข้อเสียคือ ผู้คนอาจไม่ทันสังเกตและได้นั่งพักเนื่องจากคิดว่าเป็นตอไม้ธรรมดาทำให้เกิดความเสียหายได้ สมาชิกกลุ่มใครไม่รังแต่เต็งรัง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ